สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน2รถสวย วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุดนำเข้า จากประเทศญี่ปุ่น สภาพสวยเดิมนอกๆมาจากโรงงานนั่นเอง คันนี้คือ Mitsubishi MM55SR คันนี้มาในรูปแบบ Offset Boom แท็กยางใบมีดบุงกีนั่นเอง สภาพสวยเดิมเลยในทีเดียวลูกค้าท่านใดที่ชอบรถเดิมๆนะครับ สีเดิมจากโรงงานแนะนำคันนี้เลย บุงกีนะครับ เดิมจากโรงงานสลักแน่นดีนะครับผมบุงกีให้ความหนาแข็งแรงสามารถขุดดินได้แบบสบายๆ มีตะขอเกี่ยวทั้งด้านหลัง บูมอาร์มตัวนี้ยาวสวยเดิมนะครับ ลูกค้าสามารถตักขึ้น6ล้อได้แบบสบายๆ และตัวนี้สามารถยกสูงได้แบบ กว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เนื่องจาก บูมเขาจะอยู่ติดกับทางตัวรถนั่นเอง Offset Boom คืออะไรนะครับ Offset Boom คือการที่บูมของเขาสามารถสไลด์ไปทางซ้ายสไลด์ไปทางขวาได้ ให้การใช้งานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อันนี้เราทำการกดตัวให้ลูกค้าได้รับชม ใบมีดผ่านดันขึ้นลงเร็วแรงดี การยกตัวลอยแรงดี ใบมีดนะครับให้ความใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นในการดันดินปรับเกลี่ยพื้นที่ต่างๆทำให้พื้นที่ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ดี เรามาต่อกันที่ Offset Boom นะครับ Offset Boom คือการสไลด์ซ้ายสไลด์ขวานั่นเอง ซึ่งลูกค้าไม่ต้องขยับเขยื้อนตัวรถ ลูกค้าสามารถสไลด์บูมไปขุดได้เลย โดยที่ให้ความสะดวกสบายนั่นเองในการขุดวางท่อระบายน้ำนะครับ หรือขุดเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องขยับตัวรถเลย มาดูในส่วนของห้องคนขับกันบ้าง พื้นที่คนขับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ control นะครับ ใช้งานง่ายจะอยู่ทางซ้ายและทางขวาของคนขับเลย เราไม่ต้องเอื้อมมือนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆตัวเลย control ขับนิ่มขับง่ายขับเบา เนื่องจากเป็น control น้ำมัน สั่งการด้วยน้ำมันทำให้ ระบบการตอบสนองไวเร็วแรงดีใช้ได้เลย กดตัวยกตัวลอยทั้งสองข้างให้กำลังแรงดีนะครับผมมีกระต่ายเต่านะครับนี้เราก็จะทำการเดินเร็วเดินช้าให้ลูกค้าได้รับชม แท็กยางสภาพสวยเดิมสวยกิฟเลย ลูกค้าสามารถใช้งานได้แบบยาวๆเลยสำหรับแท็กยางคู่นี้ เดินบนท้องถนนได้แบบดีเลยสำหรับแท็กยาง เครื่องยนต์มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับผมเป็นเครื่องไดเรกแล้วเครื่องรุ่นใหม่ให้การใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องนิ่มนะครับผมฟังแล้วยังเงียบกริบเลย ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนั่นเองให้สั่งการให้ระบบทุกอย่างทำงานด้วยความไวความเร็วความแรง ก็ตามนี้เลยครับลูกค้า บอกราคากันเลยดีกว่ากับ Mitsubishi MM55SR ในราคา 379,000 ซื้อตอนนี้แถมทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ซื้อทันทีส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม 0616960160 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ